สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าลำใหม่นะครับ เป็นการขึ้นลำใหม่นะฮะ อันนี้ผมเป็นลำที่ 16 นะครับ ก็ ปุ่มตรงนี้ก็หมุนได้แล้วก็กดเข้าไปได้นะครับ การกดผมจะเรียกว่า enter นะครับ กด enter เข้าไปนะครับ กด create สร้างนะครับ ด้านนี้ก็กด exit ออกมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะฮะ จะขึ้นว่าโมเดล 16 นะครับ ที่เพิ่งทำเมื่อกี้ แล้วก็กดปุ่มนี้นะครับ เพจเข้าไป นะครับ นี่เราก็หมุนไปได้ อันนี้ตรงช่อง model name นะครับ ก็ กดเข้าไปนะครับ อย่างผมจะตั้งชื่อลำว่า เทนเนอร์นะครับ ตัว T นะฮะ อันนี้เป็นตัวเล็กใช่ป่ะครับ ถ้าจะทำเป็นตัวใหญ่ก็กด enter ค้างครับ นะฮะ อันนี้มันเลื่อนไปแล้ว อันนี้ผมกดออกก่อนแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ ตัว T นะครับ พอเสร็จแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัว R นะครับ A นะครับ แล้วก็ I แล้วก็ R นะครับ นะฮะ ก็ชื่อลำเทนเนอร์นะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นการ บายวิทยุนะครับ โอเคฮะ